ำหรับการเรียนการสอนนะคะใน PLC วงรอบที่สองที่ซึ่งได้จัดการเรียนการสอนไปเมื่อเช้านี้นะคะจากการที่ได้จัดการเรียนการสอนไปตามแผนการเรียนรู้สิ่งที่ประทับใจก็คือเอ่อ ได้นำเอาคำ คำปรับปรุงคำติชมของคุณครูผู้เรียนรู้ทั้งสองท่านใน PLC วงรอบแรกนั้นมาปรับปรุงเป็นแผนการเรียนรู้ในรอบนี้ก็คือการใช้คลิปวิดีทัศน์ในการกระตุ้นการเรียนการสอนนักเรียนค่ะไม่ว่าจะเป็นคลิปในเรื่องของเพลงหรือคลิปกระตุ้นในเรื่องของจิตสำนึกในเรื่องของการออมซึ่งมาให้นักเรียนนั้นได้เรียนรู้กันทำให้นักเรียนนั้นมีความสนใจในการที่จะเรียนมากขึ้นส่วนข้อที่จะต้องปรับปรุงนะคะซึ่งคิดว่าจะต้องนำไปใช้ในครั้งต่อไป ก็จะพบว่า ในการเรียนรู้นั้นเนื้อหาที่นักเรียน มาให้นักเรียนเรียนรู้นั้นนะคะบางเนื้อหามันเยอะเกินไปทำให้นักเรียนนั้นไม่สามารถที่จะจับใจความในการที่จะออกมาตอบคำถามหรือสรุปคำถามให้กับคุณครูหรือเพื่อนร่วมชั้นได้รับทราบได้ค่ะ